สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่า How are you กันค่ะ มาส่องคนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้วดูซิ ว่าเขาไปมีคนใหม่แล้วหรือยัง เขายังคิดถึงเราอยู่บ้างไหม เขาคิดยังไงกับเรา เราสองคนหมดบุญหมดวาสนากันแล้วหรือยัง เขายังอยากได้ความสัมพันธ์นี้อยู่บ้างหรือเปล่าชีวิตเขาสบายดีไหม ประมาณนี้ส่องเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะคะ มากันที่ธาตุสุดท้ายท้ายสุดธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ขอดูพลังงานหลักของคุณก่อนค่ะ พลังงานหลักของคุณเป็นแบบไหน คุณจะเจออะไรกับความรักนี้มาคะ เจ็ดถ้วยดินไพ่ใบแรก โอ้ใครเจ้าชู้จะมีคนเจ้าชู้ มีคนละมุนอบอุ่นเหลือเกิน ดินอาจจะเป็นคนที่อบอุ่น โอ้ มีเด็กเด็กเด็กรักกัน เรารักกัน เรารักกัน อ่ะ ไปดูเขาก่อน ไปดูเขา ดินรักเด็กเหรอจ๊ะ ไพ่ของเด็กขึ้นมาน่ะ ไหนไปดูเขาคนนั้นของคุณกันก่อน ดินมีครอบครัวแล้วเหรอ มีลูก2คน มีหมา2ตัว <laughs> มีหมา1ตัว โอ้แม่เจ้า อ่ะ โอเค มา เป็นการพยากรณ์ 16 ถึง 30 ธันวานี้นะคะ อันนี้เป็นส่องของเดือนสุดท้ายในปีนี้แล้วนะคะ ไปเจอกันอีกทีก็ปีหน้า โอเคไหม อ่ะ เรามาดูกันว่าส่องคนรักเก่าอดีตที่ผ่านมาค่ะ ความรักที่ผ่านมา ดินรู้สึกถึงความ หลงไหล หลงไหลใครคนนี้ หลงไหล ได้ปลื้ม เขาเด็กกว่าคุณไหม เขาเด็กกว่าคุณหรือคุณเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะ มีความสัมพันธ์แรกๆก็ดูจะไปได้ดีอยู่ ดูเหมือนคุณเองกับเขาเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัวเคยรู้จักกัน หรือเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน หรือเป็นคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน เป็นภูมิลำเนาเดียวกันเมื่อในอดีต แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้ง การมาเจอกันโดยบังเอิญโดยไม่คาดฝันโดยแบบ ไม่ตั้งใจโดยแบบมันเกิดขึ้นแบบกระทันหันเลย ด้วยความบังเอิญด้วยโชคชะตา ด้วยการนำพาของอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนมาเจอกัน คุณรู้สึกโอเคกับเขานะ ชอบมากด้วยเพราะว่าอาจจะเป็นความรู้สึกเก่าๆ ความผูกพันเก่าๆ ความผูกพันดั้งเดิม สมัยก่อนฉันเคยเล็งคนนี้ไว้เคยชอบคนนี้ไว้ แล้วตอนนี้พอมาเจอกันมันก็ spark กันขึ้นมาหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นการชักพามาจากครอบครัวก็ได้ ส่วนเขาคนนั้นของคุณเป็นคนที่ดูโปรไฟล์ดีอยู่นะ เป็นคนที่โปรไฟล์ดูดี The Empress เป็นคนที่จิตใจดี ถ้าเป็นแม่ก็คือเป็นแม่ที่ดี ดูแลคนอื่นได้ดี support ใจคนอื่น support เงิน support ใจ support ทุกอย่าง เป็นคน back ของเขา back หลังเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีฐานะหน้าที่อยู่นะ เป็นคนในสังคมที่คนยอมรับไปไหนใครยกมือไหว้แบบนั้น มีเสน่ห์ดูโปรไฟล์ดีมากๆเลยนะจ๊ะ เขามองถึงความสัมพันธ์ที่เราสองคนมันอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ในช่วงนั้น หรือการเดินมาในความสัมพันธ์ที่ดูแล้วเนี่ย เขาอาจจะไม่ไว้ใจคุณก็ได้ คุณอาจจะดูเจ้าชู้ไหมคุณอาจจะมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นเขาไหมเขาอาจจะแอบสงสัยไหม เขาเลยรู้สึกว่าเขาเดินจากคุณไปไหมเขาเทคุณคนเทเขาใครจบใครเป็นคนบอกเลิกกันละกันใครเป็นคนเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ค่ะ Judgment คือการปลดปล่อยเขารู้สึกว่า เราอาจจะมีระยะทางหรือมีความคิดที่สวนทางกันหรือมันไม่ได้คล้อยตามกันเหมือน ในความคิดที่มีอยู่ อาจจะมองถึงความสัมพันธ์ที่ดูแล้วเรามีความแตกต่างในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของความคิด ลักษณะแบบนั้น เขาเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อย โอเคพอการที่มาสัมผัสได้มาสัมผัสได้มาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเขามองว่า มันเข้ากันไม่ได้เขาอาจจะต้องการ คนอีกแบบหนึ่ง ตอนแรกเขาคิดว่าคุณจะเป็นแบบที่เขาต้องการหรือเปล่าพอเข้ามาอยู่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ซึ่งเขาอาจจะ รู้สึกทุกข์ก็ได้ในการที่อยู่ในความสัมพันธ์ผิดหวังเสียใจ คาดผิด มองคนผิดไปในลักษณะที่คุณอาจจะไม่ได้ผิดอะไรแต่เขาอาจจะมองว่า เขาไม่ได้ชอบคนในสไตล์แบบนี้ มันอาจจะไม่ใช่ตอบโจทย์ที่เขาต้องการก็ได้เขาเลยเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ไหมเลิกกันทำไมอ่ะเลิกกันทำไม ทำไมเลิกกันคะ บางคนยังเคยสัญญาหรือเคยคุยกันถึงอนาคตร่วมกันนะ เคยคิดว่าเราจะสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกันแบบยั่งยืนและถาวรได้นะคะ ทำไมเลิกกันเหรอ มันอาจจะเป็นเขารู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบสั่งชอบ control หรือคุณทำอะไรก็ตามที่ทำให้เขาคิดว่าฉันต้องเป็นผู้ตามอยู่ฝ่ายเดียว คือเขาคิดว่าตัวเขาเองก็มีวุฒิภาวะ ที่จะเป็นตัวของตัวเองที่จะทำอะไรก็ได้แต่ไม่ได้คอยฟังที่คุณกำหนด เช่นเขาจะมาหาคุณเมื่อเขาว่างเขาจะคุยกับคุณก็เมื่อเขาว่างเขาจะมาคุยกับคุณก็เมื่อเสร็จธุระเขาจะมีธุระของเขามากมายเขา จะคุยกับเราหรือมาหาเราหรือคุยกับเราโทรคุยกับเราก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าเขาเสร็จ เขาเสร็จภาระของเขาแล้วอะเขาเสร็จหน้าที่เสร็จภาระเขาว่างเขาเหงา <laughs> มันทำให้ไพ่สลับกันได้นะอาจจะเป็นเขาก็ได้ที่คิดอย่างนั้นเขาทำให้เขารู้สึกว่า คนอย่างเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นต้องมารอใครไหมไม่ต้องมายอมอยู่ตรงนี้ไหมเขาก็ไม่ใช่คนที่จะต้องรอใครอะไรอย่างเงี้ยเหมือนต่างคนต่างก็มีดีในตัวเองนั่นแหละค่ะแต่เขาก็มีความคิดเป็นของตัวเองที่จะไม่ยืนอยู่จุดที่เขาคิดว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุข เขารู้สึกถึงการไม่เติมเต็มรู้สึกถึงการเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบในความสัมพันธ์รู้สึกถึงความไม่เท่าเทียม เขาก็คงอยากได้ใครสักคนที่คอยดูแลคอย support ใจ support อะไรเขาได้บ้างแต่คุณอาจจะไม่เลย แต่คุณแบบ สั่งการการสั่งการอาจจะเป็นการพูดอ้อมๆพูดตรงๆพูดให้เขาต้องทำตามแบบที่คุณต้องการเหมือนถ้าคุณอยากมาคุณก็มาวันนี้ว่างมากินข้าวด้วยกันไหมแต่ในขณะที่เขา จะโทรหาคุณวันนี้เขาว่างเขาจะโทรหาคุณก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันเป็นจุดประเด็นของปัญหาที่เริ่มก่อตัวขึ้น จนมันเป็นวงกว้างขึ้นแล้วเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้ง่าย การที่จะคบกับคุณน่ะไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเขาต้องการคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคน ราศีเมษราศีพิจิกค่ะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกร ประมาณนี้นะอ่ะ ไปส่องเขากันดู ส่องคนรักเก่า How are you ค่ะไปส่องดูซิว่าหลังจากที่เลิกกันไปชีวิตเขาเป็นยังไงเขาสบายดีไหมไพ่สลับกันได้ในการอ่านเพราะว่ามันเป็นดวง general reading ดวงโดยรวมๆเพราะฉะนั้นมันอาจจะสลับกันได้นะคะไปดูเขาว่าชีวิตเขาเป็นไงคะหลังจากที่เลิกกันไป เขามีความฝันเขามีการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตความมุ่งมั่นเขาเป็นคนมีความมุ่งมั่นนะคนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณถ้าคุณเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะ Two of Cups เขายังไม่เคยลืมคุณนะ เขายังไม่เคยลืมคุณ ความฝันความหวังของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่โฟกัสกับเรื่องของการทำงานเขาค่อนข้างจะ มีหน้าที่รับผิดชอบในการทำงานอยู่เยอะนะคะชีวิตเขาเป็นไงโอ้ยสดสวยร่ำรวยมากค่ะเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะมากๆด้วยอาจจะมีคนเข้ามาจีบเยอะคนรายล้อมเยอะแต่สิ่งที่เขาโฟกัสจริงๆน่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานเงินหรือบางคนเขาอยากจะปลูกบ้านเขาอยากจะทำชีวิตเขาเขาอยากจะพัฒนาชีวิตงานการชีวิตเขาให้เกิดความมั่นคงแต่ว่า เขาอาจจะชีวิตเขาไม่ได้ง่ายที่จะเดินมาอยู่จุดๆนี้ได้ค่ะ ชีวิตเขาก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จอยู่นะ เขามีความฝันที่อยากมีบ้านที่สวยงาม อยากมี ฐานะหน้าที่การเงินที่มั่นคง โฟกัสหางาน โฟกัสหาเงิน ความรักมีอยู่เป็นความรักที่เป็นอดีต ถ้าถามว่าไพ่ใบนี้อยู่ตรง Two of Cups เนี่ยเขาก็ชอบคุณมากนะ เขาก็ชอบคุณมาก เขาก็มีใจให้คุณมากทีเดียว แต่มันเป็นความรักที่ถ้า เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดว่าถ้ามันมีความรัก แต่ความรักนั้นทำให้เขาเกิดความทุกข์ใจหรือเขาต้องพยายามในความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียวนั้นเขาก็ไม่เอาดีกว่าไหม ถ้าเกิดต้องวิ่งตามใครสักคน ถ้าเกิดอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาดูไม่แคร์ ถ้าเกิดอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาก็ดูไม่ได้รักเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าเขาก็มีทางเลือก เขาไม่จำเป็นที่จะต้องทนกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เขาก็หน้าตาดีชีวิตโปรไฟล์ดี ทุกอย่างเขาก็ดีหมดอ่ะเขาไม่จำเป็นต้องมาทนรอทน อะไรแบบนี้ ชีวิตเขาน่ะ ค่อนข้างจะ มีความรู้สึกถึงความรักเยอะนะบางครั้งเขาก็เปราะบางในความรักอยู่นะเพียงแต่เขาแค่มีจุดยืน มันคิดคนละอย่างมันยืนคนละจุดเขาก็มีจุดยืนของตัวเองเหมือนกันนะคะเขาอาจจะรักใครก็ตามแต่ความรักนี้ไม่ได้ไปตามหัวใจ เขาใช้สมองในการที่จะคบใครสมองคือหมายถึงก็รักด้วยแล้วก็ตรองดูไปด้วยว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ไหมมันเป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องการหาไหมมันเป็นความสัมพันธ์ที่เราสามารถจะคอมมิกแล้วมีความสุขไหม เขาใช้สมองควบคู่กับใจไม่ใช่ใช้ใจนำทางค่ะเพราะฉะนั้นเขาอยู่ตรงไหนเหมือนเขาจะมีสติอยู่ตลอดเวลาเขาจะรู้อยู่ตลอดเวลาว่าการที่เขาถูกเอารัดเอาเปรียบในความรักเป็นยังไงเหมือนถ้าเขาวิ่งตามใส่ใจใครสักคนและคนคนนั้นไม่ได้ใส่ใจเขา เขาก็คงไม่ได้อยากจะแบบฉันรักเธอฉันจะทำเพื่อเธอฉันจะทนเพื่อเธอฉันจะอยู่เพื่อเธอไม่ใช่เขา ไม่ใช่เขา นะจ๊ะอ่ะ เขาคิดถึงคุณไหม ไปดูกัน เขาคิดถึงคุณไหมคะ เขาคิดถึงคุณไหม The Death คุณอาจจะดิวกับพิจิกพฤษภ คนคนนี้ชอบทำบุญ ชอบทำบุญอาจจะเป็นคนที่แบบชอบเข้าวัดรู้ถึงเรื่องศาสนาวัฒนธรรม อะไรอย่างเงี้ยมีธรรมะในใจค่ะ เขาคิดถึงคุณไหมเหรอ บางคนจบไม่สวยด้วยนะ ตอนจบอาจจะแบบมันอาจจะมีเรื่องหรือเรื่องราวหรือเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งรับคุณอาจจะไม่ทันตั้งรับก็ได้ว่าเขาจะไปจริงๆอะไรเงี้ยเรื่องบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นโดยที่แบบ เอ้ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยนิดเดียวสำหรับคุณแต่เขาไปเลยอะไรเงี้ยคิดถึงไหมคิดถึงค่ะ ความคิดถึงของเขามีอยู่นะความคิดถึงความทรงจำเรื่องราวในอดีตยังทำให้เขาคิดยังทำให้เขาไม่เคยลืมความคิดถึงยังอยู่ตรงนี้เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีสติในการอย่างรู้ว่า ที่ผ่านมามันก็ไม่ควรจะไปอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วและมันก็ไม่ได้มีความสุขกับชีวิตเราอยู่แล้วเขาอาจจะละได้ละลดเลิกได้ ถามว่ายังมีความผูกพันไหมใช่มันยังมีเขารักคุณจริงๆไหมที่ผ่านมา รักสิ รักค่ะ รักนะ รักเขาเป็นคนที่เปราะบางในความรักอยู่นะเขาอาจจะเป็นคนที่ขี้เหงาหรือดูเข้มแข็งก็จริงเขาเป็นคนอ่านยากนะ เขาเป็นคนที่มีอารมณ์หลากหลายหนึ่งวันพันเหตุการณ์ค่ะเพราะฉะนั้นอารมณ์ของเขาคือตัดก็ตัดรักก็คือรักสุดใจไม่รักก็คือไม่รัก เขารักคุณไหมรักสิใช่เขาเป็นคนรักคุณ รัก แต่ว่าเขาก็รักสิ่งที่มันเป็นปัจจุบัน เขารักสิ่งที่มันจับต้องได้เขารักในสิ่งที่มันสามารถที่จะมองเห็นความเป็นจริงได้มากกว่า ถ้าจะไปขายฝันให้เขาอาจจะขายเขาได้ครั้งเดียวครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่คุณอาจจะขายไม่ได้แล้วเพราะเขายืนหยัดถึงความเป็นจริงมองถึงความเป็นจริงมองถึงการกระทำมองถึงสิ่งที่คุณทำให้กับเขา นะจ๊ะ รักค่ะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ จริงๆเขาก็ไม่ต้องการอะไรนะเขาเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว ชอบเขารักตัวเองเป็นเขาไปไหนไปคนเดียวเดินทางคนเดียวทำงานคนเดียวเก่งอยู่คนเดียว เขาไม่ชอบเขาต้องการอะไรเขาต้องการในความสัมพันธ์ที่ คนที่เข้ามาหนึ่งสามารถที่จะเชื่อถือกันได้ สามารถที่จะไว้ใจกันได้สามารถที่จะบอกความจริงกันได้ไม่โกหกไม่หลอกลวง เป็นลักษณะของความจริงใจที่มีให้ค่ะ ถ้าเขารู้ว่าใครหลอกลวงแทงข้างหลังเขาอะไรเงี้ย เขาก็ไม่สนนะ เขาก็พร้อมจะตัด เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะคนเข้าหาเยอะคนจีบเยอะแต่คนใหม่ไม่มีค่ะเขายังคงเจ็บอยู่ในใจเขายังคงไม่เคยลืมความหลังเวลาคนคนนี้รักใครรักจริงรักจริงรักมั่นรักไม่เคยลืม รักแบบที่คุณคิดไม่ถึง เขามีคนเข้ามาแหละเยอะด้วยแต่เขาไม่ได้ให้ความสนใจกับคนที่เข้ามาเลย อาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่ถูกสเปคไหมอาจจะเป็นคนที่เข้ามาแต่ก็ไม่ได้จริงใจไหมอะไรอย่างเงี้ยเขายึดถือกับความจริงใจเป็นหลักมากกว่า ความชัดเจนความจริงใจต้องเป็นหลักในการคบหากับใครอารมณ์นี้ เขาเสียใจไหมที่ต้องเลิกกัน เขาเสียใจไหมเสียใจสิใช่ทำไมจะไม่เสียใจเสียใจค่ะคุณอาจจะดีลกับราศีกันย์ราศีธนูโอ้สิบดาบเลย เขาเสียใจแต่ถามว่าทำไมเขาเสียใจแล้วเขายอมเลิกล่ะเพราะเขาคิดว่าการเสียใจที่มีอยู่เขาอาจจะเสียใจหรือคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ เขาอยู่ในความสัมพันธ์นี้มานานแล้วและสิ่งที่เขาอยู่เขาก็ไม่ได้มีความสุขเขาอาจจะมองว่าพอคิดดูแล้ว พอไต่ตองดูแล้วเขาก็คิดว่าถ้าจบอะ แล้วมันเจ็บครั้งเดียวไปเลยนะเขาคิดว่าเขามีความสุขมากกว่าการที่เขาจะต้อง ทนเจ็บไปเรื่อยๆอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ชัดเจนเลยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เติมเต็มกันเลยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีความสุขเลยเขาไม่คิดว่าเขาจะอยู่ทำไม เสียใจนะมากๆด้วยสิบดาบนอนจมกองเลือดเลยเขาอาจจะเสียใจตั้งแต่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็ได้คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้แสดงออกไม่พูดไม่จาคุณอาจจะคิดคุณอาจจะเป็นคนค่อนข้างคิดเยอะอาจจะวางแผนไว้ในใจในสมองแต่คุณไม่เคยพูดหรือกระทำให้อะไรเขาเห็นที่มันจับต้องได้เลย โอเคไหมอ่ะ ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าเขาอยากบอกคุณ Strength คุณอาจจะดีลกับสิงห์ค่ะ เขาบอกว่าการทนอยู่กับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างดูมันเสียเวลาใช่ เขารู้สึกว่าดูการที่เขาอดทนการอดทนนั้นไม่คุ้มค่า กับการคุณอาจจะเขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะ ไม่ได้มีค่ากับเขาที่เขาต้องทนก็ได้เพราะอะไรที่ทำให้เขาคิดอย่างนั้นเพราะว่าในเหมือนการอยู่ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณก็ไม่เคยยิวใจคุณก็ไม่เคยดูแลคุณเหมือนคุณไม่ได้มีความดีให้เขาจดจำอ่ะนึกออกว่า <laughs> คนเราเวลาอยู่ด้วยกันใช่ป่ะมันจะมีความดีมีความรักที่แบบมีความรักที่เป็นอดีตดีๆสวยงามมีอะไรที่น่าให้จดจำมีช่วงเวลาดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขารู้สึกว่าการทนอยู่ตรงนั้นที่ผ่านมามันไม่ได้มีค่าให้ควรจดจำ เขาบอกว่ามันเสียเวลากับการอยู่ตรงนี้ ไปทำมาหากิน ไปหาเงิน ไปโฟกัสงานดีกว่าไหม เพราะว่าในความเป็นจริงที่เขามองแล้วเขามองแล้วมองอีกเนี่ยเขาก็รู้ว่าไอ้ความสัมพันธ์ของเราสองคนน่ะไม่สามารถจะ บั้นปลายไม่ได้สามารถจะได้ตกจะได้แต่งจะได้มีชีวิตคู่ที่ดีหรือเราจะได้ลงเอยต่อกันและกันเขามองว่ายังไงเสียเราสองคนก็ไม่ได้มีวันที่ จะลงเอยจะแต่งงานจะอยู่ร่วมกัน ได้ประมาณนั้นเขารู้สึกว่า มันเสียเวลากับเขา ถ้าเขาบอกคุณได้เขาจะบอกว่าเสียเวลา ไม่อยากจะทนใช่ มันอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้มายาวนานแล้วก็ได้เขาอาจจะทนอยู่มาปีหนึ่ง2 ปีมันเสียเวลามันเสียโอกาสสู้ไปเขาไปหาเงินสู้ไปทำงานสู้ไปขยันสู้ไปหาอะไรทำที่มีประโยชน์กว่านี้ กับความเสียใจที่อยู่ตรงนี้มันไม่คุ้มค่า อ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อย Justice คุณอาจจะดีลกับราศีตุลค่ะไพ่แนะนำบอกว่าอะไร ไพ่แนะนำบอกว่าโอเค Judgment <coughs> ขออภัยค่ะ Judgment คือการปลดปล่อยบางทีคุณก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าเขาคนนั้นไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้เขาไม่ได้ชอบเราแล้วเขาไม่ได้อยากคอมมิตกับเราเขาตัดเราออกไปก็โอเคต่างคนต่างก็ไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้วกันเขาก็ไปมีพื้นที่ที่มีความสุขของเขาเขาก็ไปเลือกในสิ่งที่ดีเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกในสิ่งที่ดีของเราและเราก็รอคอยขบวนรถไฟถัดไป ให้บอกว่า ใช่ในเมื่อใจคุณบางครั้งก็เกิดความระล้าระลังแต่คุณก็ตัดอะไรเหมือนกันคุณก็ไม่ได้รู้สึก หมายมากขนาดนั้นคุณก็ไม่ได้ in love ขนาดนั้นคุณก็สบายดี no สน no care no mind <laughs> โอเคไหมคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนเอาจริงๆเพราะคุณก็อาจจะไม่ได้ความไม่ใส่ใจในความสัมพันธ์มันอาจจะมองถึงความไม่รัก หรือยังรักไม่มากพอหรือยังไม่ได้มีคอมมิตกันขนาดนั้นยังไม่ได้ผูกพันกันมากขนาดนั้นยังไม่ได้อยู่กันยาวนานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ no สน no care ของคุณคุณก็อยู่ได้ด้วยชีวิตของคุณนั่นแหละไม่มีเขาเราก็สบายอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นะคะ @afe0329y และเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ